ล่าสุดเสรีสวดีดปากเด็กก้าวไกลไม่รู้จักมารยาทการเมืองหลงอำนาจ แม้เป็นสสใหม่ครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนที่ผ่านมานายเสรีสุวรรณภานนท์ สมาชิกวุฒิสภา หรือสว และอดีตประธานกรรมาธิการขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศด้านการเมืองหรือสปท ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก เสรีสุวรรณภานนท์ ถึงนายปฏิพัฒน์ สันติพาดา สสพิษณุโลกพรรคก้าวไกล โดยระบุว่า วันนี้มีเรื่องเบาๆมาเล่าให้ฟัง เป็นข่าวของวันนี้ที่มีนายปฏิพัฒน์ สันติพาดา สสพิษณุโลกมาพูดถึงผม ผมไม่เคยรู้จักนายปฏิพัฒน์ สันติพาดา สสพิษณุโลกพรรคก้าวไกล ว่าเป็นประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองของสสได้อย่างไร รู้เพียงว่าเป็นสัตวแพทย์มาเท่านั้น ที่นายปฏิพัฒน์มากล่าวถึงผมว่าเมินเสียงประชาชนและให้เลิกดูถูกประชาชน และพูดอีกสารพัดเพียงเพราะผมถูกละเมิดสิทธิ์ก่อน และผมได้ตอบโต้ปกป้องสิทธิ์ของผมก็แค่นั้น การที่นายปฏิพัฒน์เป็นคนที่ผมไม่รู้จักมาก่อน ออกมาเสนอความเห็นออกสื่อมวลชน และพูดถึงผม ทั้งที่อยู่คนละสภา เข้าใจว่าคงเป็นเพราะอยากดัง อยากให้มีคนรู้จักหรือไม่ ไม่แน่ใจ แต่ที่ออกมาพูดอีกว่าควรมีสสสภาเดียว มันทำให้เห็นว่าเป็นนักการเมืองที่ไม่รู้วัฒนธรรมการเมืองว่า สภาใครสภามัน มารยาททางการเมืองอยู่ตรงไหน แล้วจะพัฒนาการเมืองได้อย่างไร หากมีสสสภาเดียว จะหลงอำนาจมากกว่านี้ไหม เพิ่งมาเป็นสสใหม่ครั้งแรก ยังหลงอำนาจขนาดนี้ คราวหน้าขอภาวนาให้ได้รับเลือกตั้งอีกนะครับ ปล.เปลี่ยนบรรยากาศเลยมาเล่าสู่กันฟัง พรรคก้าวไกลเสนอรัฐเพิ่มเยียวยาประชาชน นางสาวสิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้แสดงความเห็นต่อร่างพระราชกำหนดหรือพรกเงินกู้สามฉบับ ที่รัฐบาลเตรียมนำขึ้นพิจารณาสำหรับเป็นงบประมาณในการต่อสู้กับสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า และการเยียวยาประชาชนผู้ได้รับผลกระทบว่าสิ่งที่น่าตั้งข้อสังเกตคือสัดส่วนของการจัดสรรงบที่ไม่ได้สัดส่วนกับความเดือดร้อนของประชาชน เพราะหากพิจารณาจากมาตรการที่รัฐประกาศออกมาว่าจะใช้เงินจากวงเงิน ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทสำหรับช่วยเหลือเยียวยาประกอบด้วยมาตรการเยียวยาแรงงานนอกระบบ ห้าพัน บาทต่อเดือน สิบหก ล้านคน คิดเป็นงบประมาณ สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท โดยจะใช้เงินจากพรก.กู้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท และมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร สิบ ล้านราย วงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท เพียงสองมาตรการนี้ก็ใช้เงินไปแล้วกว่า สามแสนสองหมื่น ล้านบาท เท่ากับจะเหลือเงินเพื่อใช้ในการเยียวยาอีกเพียง สองแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาท นางสาวสิริกัญญาระบุต่ออีกว่าในขณะเดียวกันกับสิ่งที่น่ากังวลอีกก็คือมีการกันงบประมาณสำหรับสาธารณสุขไว้เพียง สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ส่วนแผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจ สี่แสนล้านบาท ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจน ดังนั้นพรรคก้าวไกลจึงขอเสนอวิธีการจัดสรรงบประมาณ หนึ่งล้านล้านบาท จากพรกเงินกู้ใหม่ที่ให้ความสำคัญต่อชีวิตคนเป็นสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อรักษาชีวิตคนจากพิษโควิด สิบเก้า และพิษเศรษฐกิจได้ในเวลาเดียวกัน ประกอบด้วยการเพิ่มงบเยียวยาประชาชนจาก ห้าแสนห้าหมื่น ล้านบาท เป็น เก้าแสน ล้านบาท เพื่อการเยียวยาอย่างทั่วหน้า และให้มีมาตรการระยะที่สองสำหรับประชาชน ทุกคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นเงิน สามพัน บาทต่อเดือน เงินช่วยเหลือครอบครัวที่มีเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หนึ่งพัน บาทต่อคน ที่จะใช้งบประมาณราวๆ ห้าแสนสี่พัน ล้านบาท ส่วนที่เหลืออีกเกือบ หนึ่งแสน ล้านบาทใช้สำหรับการสมทบค่าจ้างให้ผู้ประกอบการ เพื่อให้สามารถจ้างงานและดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ให้มีการเพิ่มงบสาธารณสุขจาก สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท เป็น หนึ่งแสน ล้านบาท เพื่อเพิ่มมาตรการสนับสนุนเมื่อเริ่มมีการผ่อนคลายมาตรการเช่น การแจกหน้ากากอนามัย เจลล้างมือ สนับสนุนห้างร้าน เอส เอ็ม อี ในการปรับตัว รวมไปถึงสำรองงบให้เพียงพอสำหรับการจัดหาวัคซีน ป้องกันการติดเชื้อ สำหรับประชาชนไทยทุกคน เมื่อการวิจัยวัคซีนสำเร็จ ให้มีการจัดสรรงบประมาณปี หกสี่ ใหม่ ตัดงบอบรมสัมมนาดูงานต่างประเทศ ตัดงบซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ทบทวนสัญญาก่อหนี้ผูกพันเดิม ระมัดระวังก่อหนี้ผูกพันใหม่ จะทำให้มีเม็ดเงินเพิ่มสำหรับฟื้นฟูเศรษฐกิจมากกว่า สี่แสนล้านบาท โดยนางสาวสิริกัญญากล่าวอีกว่า หน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรที่พรกฉบับนี้ระบุไว้ มีเพียงการส่งรายงานจากการกู้เงินให้ดูภายใน หกสิบ วัน หลังจากสิ้นปีงบประมาณทั้งๆที่พรกกู้เงินฉบับก่อนๆ รัฐสภาต้องเห็นชอบตั้งแต่กรอบการใช้จ่ายก่อนที่จะดำเนินการ พรรคก้าวไกลจึงขอเรียกร้องให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายเงิน หนึ่งล้านล้านบาทนี้อย่างใกล้ชิด ปิยบุตรไม่วางมือการเมืองปลุกอนาคตใหม่ก้าวไกลสู้ร่วมกัน จนกว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน นายปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า พรรคอนาคตใหม่มีสสในจังหวัดชลบุรีสามคน โดยทั้งสามคนเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้มาจากตระกูลการเมือง และลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นครั้งแรก ปัจจุบันนี้หนึ่งคนได้ถูกขับออกไป และย้ายไปอยู่พรรคอื่นเรียบร้อยแล้ว ส่วนอีกสองคนได้แก่ขวัญเลิศ พานิชมาศ และจรัสคุ้มไข่น้ำ ภายหลังพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบทั้งสองยังคงยืนหยัดในอุดมการณ์แบบอนาคตใหม่ ย้ายไปอยู่พรรคก้าวไกล คงไม่มีใครปฏิเสธว่าชลบุรีเป็นจังหวัดที่มีผู้อิทธิพล มาต่อเนื่องอย่างยาวนานและการต่อสู้ทางการเมืองทั้งในระดับชาติ และระดับท้องถิ่นก็ดุเดือดเข้มข้น นับตั้งแต่ได้รับเลือกตั้งเป็นสส ขวัญเลิศได้รับแรงกดดันอย่างมาก เขามาเล่าและปรับทุกข์ให้ผมฟังหลายครั้งถึงความยากลำบากในการทำงานในพื้นที่ ยิ่งเป็นพรรคฝ่ายค้าน และยิ่งเป็นพรรคอนาคตใหม่ ก็ดูเหมือนว่ายิ่งมีอุปสรรคในการทำงานในพื้นที่เข้าไปอีก จะเดินทางไปที่ไหน ไปทำกิจกรรมใดก็มีเจ้าที่เจ้าทางในทุกจุด ยังไม่นับรวมว่าพวกเราพรรคอนาคตใหม่อยู่กันแบบไม่มีเงิน ไม่มีผลประโยชน์ใดๆให้ เราไม่มีเงินเดือนประจำให้สสตรงกันข้าม เรายังขอให้สสหักเงินเดือนมาบริจาคให้พรรคด้วย เมื่อครั้งผมยังเป็นเลขาธิการพรรคอนาคตใหม่ ผมบอกกับเพื่อนสสเสมอว่าถ้าเราจะใช้กลยุทธ์เอาเงินเอาของให้หัวคะแนนไปแจกเพื่อช่วยชาวบ้าน เราแจกให้ตายก็ไม่มีวันพอ ด้วยเงินเดือนสสเท่านี้ไหนจะต้องหักเข้าพรรคอีก เราไม่มีทางสู้นักการเมืองแบบดั้งเดิมได้แน่ๆ แล้วในท้ายที่สุดเมื่อเงินเราไม่พอ เราจะเอามาจากไหน ไม่ต้องไปทุจริตประพฤติมิชอบ เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพยากรในการทำพื้นที่อย่างนั้นหรือ ครั้นจะอาศัยกลไกรัฐบาลเข้าไปช่วยพื้นที่ตนเอง ก็อาจจะขัดรัฐธรรมนูญ และถ้าคิดแบบนี้กันหมด ต่อไปเราจะไม่มีสสฝ่ายค้านเลย เพราะทุกคนต้องการเป็นสสรัฐบาล เพื่อเข้าถึงกลไกรัฐและทรัพยากร แน่นอนที่สุดด้วยโครงสร้างทางการเมืองไทยที่ยังกระจายอำนาจไม่เต็มที่ทำให้ประชาชนฝากความหวังไว้กับสสมาก และสสก็คือผู้แทนของประชาชน ถ้าไม่ทำเพื่อประชาชนก็ไม่ใช่สส พวกเราจะทำอย่างไร สสของอนาคตใหม่และวันนี้คือก้าวไกล ได้ใช้ความขยัน ความมุมานะพยายามความทุ่มเท แรงกายแรงใจเข้าทดแทน ในช่วงที่พี่น้องประชาชน ประสบความยากลำบากจากวิกฤตโควิด สิบเก้า สสของพรรคก้าวไกล ได้ลงแรงลงทรัพยากรเข้าไปช่วยประชาชน ด้วยการลงขันกันเองบ้าง รับบริจาคบ้าง ผ่านโครงการสะพานบุญ เพื่อระดมหาของที่จำเป็น และนำไปแจกจ่ายกับพี่น้องประชาชนด้วยตนเอง พวกเขาเดินทางไปเจอกับประชาชน ไปถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ และเอาปัญหาสะท้อนขึ้นมาไปตั้งจุดทำอาหารแจก นำข้าวของที่จำเป็นไปมอบให้ ขวัญเลิศเป็นสสที่ขยันทุ่มเทมาก จนพี่น้องในพื้นที่บ่อวินได้มาเล่าให้ผมฟัง บ้างก็แสดงความเห็นลงในเพจ ว่าเห็นขวัญเลิศและทีมงานมากันไม่กี่คน เดินเข้าหาประชาชนนำของไปมอบให้อยู่บ่อยๆ หากจะถามว่า สสของอนาคตใหม่ที่ถูกติดต่อให้เป็นงูเห่า ย้ายพรรคย้ายขั้วการเมืองมากเป็นลำดับต้นๆ คงต้องนับขวัญเลิศเข้าไปด้วย ตั้งแต่วันที่เข้าได้เป็นสสจนวันที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ เขาถูกติดต่อเสนอผลประโยชน์มาโดยตลอด แต่ขวัญเลิศก็ยังคงยืนยันที่จะอยู่กับอนาคตใหม่ก้าวไกล เขาปฏิเสธเงินทองผลประโยชน์ ความสะดวกสบาย และโอกาสในการทำพื้นที่ได้อย่างปลอดอุปสรรค เพื่อเป็นสสของอนาคตใหม่ก้าวไกลต่อไป ดังที่พวกเราได้ลงนามสัตยาบันร่วมกันว่า จะต่อสู้ร่วมกันจนกว่าอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน